បាទ ក្រាបสวัสดีមេបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា អ្នកស្រុកអ្នកស្រែ ធ្វើស្រែធ្វើចម្ការ ผมเห็นได้ดูใน YouTube นะครับ ว่ามีคนที่เอาใบกระถินนะครับมาหมัก มันเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ที่เอามาหมักทำปุ๋ย เห็นเขาว่าหมักแล้วมันดีมากเลยนะครับ ผมก็ได้ลองเอามาหมักแล้วนะครับ ใน YouTube เราก็จะเห็นเขามาสับใส่พวกแกลบดำ มูลสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย แต่จะเน้นที่พวกใบกระถินนะฮะ ที่ว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว สำหรับผมนะครับ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ พี่น้องที่รักการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองนะฮะ ใบกระถินโอเคเลยนะครับ ผมได้ทดลองหมักแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ดูแล้ว แต่ว่าแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ว่าเวลาหมักใบกระถินนะฮะ ดูเขา เวลาดูที่เขาทำให้ดูนะ อย่าไปติดยึดแค่ใบกระถิน ผมมองอย่างนี้ว่าเวลาเราหมักใบกระถินเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา 5 วัน 10 วัน 20 วัน 1 เดือน แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะครับ เราต้องมาประยุกต์เพิ่มเติม ถ้าเราพอจะมีความรู้อื่นๆ อยู่บ้างนะครับ นี่ มีหลายคนถามผมว่าเอาวัตถุดิบไปบดก่อนได้ไหม ดีมากเลยนะครับ ใครที่มีโมนิเล็กหรือว่าเครื่องบดต่างๆนะครับ เอาใบกระถินนี่บดให้เป็นผงหรือเป็นผักปั่นไปเลยนะฮะ แล้วค่อยไปหมัก มันจะดีมากนะครับ มันจะไวมาก การบดนะครับ เป็นการช่วยลดขั้นตอนในการย่อยสลายนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ แนะนำเลยคือนี่ ผักไชยานะครับ คะน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผักผงชูรสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่ากัน ผมปลูกไว้กินนะครับ รสชาติดี อร่อยกว่าคะน้า และไร้สารพิษ ที่สำคัญมีงานวิจัยเอาไว้ใน Google อยู่แล้วนะครับ คุณค่าทางอาหารนะครับ สูงมาก สูงจริงๆ นะครับ สูงจริงๆ รสชาติอร่อยนะครับ ผมปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับ และเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าคุณค่าทางอาหารมันสูงนะฮะ เราก็เอาตัวนี้นี่แหละนะครับ มาหมักทำปุ๋ยซะเลย ก็ธาตุอาหารมันสูงนะครับ เราก็เอาไปหมักให้ต้นไม้เราเลย ผนวกกับตัวนี้ ให้ผนวกเข้ากับ นี่ครับ ผสมผสานกันเลยนะครับกับ ยอดกระถินใบกระถินนะฮะ มันจะสุดยอดมากนะครับมันจะสุดยอดมาก ผมลองหมักดูแล้วนะครับ และไม่เอากิ่งแก่นะครับเอายอดอ่อนมันจะดีที่สุดเลยเพราะว่ามันย่อยสลายไวนะครับย่อยสลายไวจริงๆถ้ากิ่งอ่อนแต่ถ้าเราเอา กิ่งแก่ๆมันปนไปด้วยนะครับมันจะ การย่อยสลายเซลลูโลสมันช้าเหนียว นะครับยอดอ่อนๆนี้ย่อยสลายไวนะครับสองตัวนี้ผนวกกันนะครับ ให้ดูแค่2ตัวนี้ก็จะหยุดแค่2ตัวนี้นะครับ บ้านใครมีผักขมนะครับผักขมยักษ์ ผักขมยักษ์นี่ก็สุดยอดเลยนะครับผมกำลังเพาะปลูกพันธุ์อยู่เพื่อที่จะ เอามาหมักทำปุ๋ยนะครับ นี่ และก็แนะนำพวกพืชพวกนี้แล้วนะครับ ผักบุ้งอย่าลืมนะครับผักบุ้งก็ใช้ได้ผักบุ้งก็ดีมากเลย เมื่อเราดูตัวอย่างเราดูอาจารย์ปรมาจารย์ศาสตราจารย์ นะครับดร.จัตวาตรีแต่ละคนที่เขา นำเสนอใน YouTube แล้วนะฮะ เราอย่าหยุดแค่ตามที่เราเห็นแม้ดูของผมก็อย่าหยุดตามหยุดแค่นี้ ต้องประยุกต์นะครับต้องประยุกต์ให้เข้ากับแนวทางของเราเอง ไม่ใช่ว่าเขาเอาพืชสดอย่างนี้นะครับมาหมักมาอะไรให้ดูก็ดันไปใช้แต่พืชสด ผมจะแนะนำให้เพื่อความปรูดปราดนะครับ ปรีดเปริดนะครับเพื่อความพุ่งทะยานนะครับ ให้เอา ปุ๋ยพืชสดพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วหรือผักชยาหรือผักขมก็ตาม ให้เอามาหมักผสมกับไอ้นี่ฮะ น่าผึ้งเต็มไปหมดเลย นี่คือพวกเศษไส้ปลานะครับไส้ปลาซากปลาที่ผมได้แต่ละวัน <coughs> วันนี้จากครัวได้ไม่มากนะ วันนี้ได้เฉพาะจากครัวนะฮะมันยังไม่ได้ไปเอาจากที่อื่น ให้เอาพืช พวกนี้นะฮะ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงประกอบการถ่ายทำนะครับ หึงดีไหมหึงดีไหม อย่าไปกังวลนะครับเจตนานะครับนี่เป็นเจตนาจริงๆจากประสบการณ์ของผมนะครับ ปล่อยให้มันตอมและให้มันวางไข่ไปเลย เพราะว่าไข่ที่มันวางเนี่ย จะเป็นตัวช่วยในการย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุของเราได้อย่างดีเลยนะครับอย่าไปรังเกียจแมลงวันแมลงวันคือเพื่อนของเราแต่เวลาทำอย่าไปอยู่ใกล้ครัวนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้ครัวอย่าไปอยู่ใกล้แขกมาอยู่กลางป่าเหมือนผมแบบนี้นะครับ ผมเลือกทำเลอย่างนี้เพราะว่า เวลาที่เราทำเนี่ยของแบบนี้นะครับบางคนเขาเรียกว่าของสกปรก บางคนเขาไม่ชอบนะครับ แต่เราพวกรักสะอาดแต่ชอบสกปรกเนี่ย เราชอบ นี่โอ้ยดูเสียงประกอบ ให้เอานะครับ พืชตระกูลถั่ว เอาตัวอ่อนๆนะ แล้วก็ผักชยาผักขม เอาไปหมักรวมกันนะครับ จะสับหรือจะบดก็ได้ หรือจะเอาทั้งไส้ปลาทั้ง ยอดกระถิน ผักชยา ปั่นรวมกันเลยก็ได้นะครับ ปั่นรวมกันเลยนะครับ ปั่นให้มันละเอียดเป็นครีมไปเลยนะครับ แบบนั้นจะสุดยอดมากนะครับ แต่ผมนะครับผมจนนะครับยังไม่มีเครื่องปั่น นะครับ ใครมีเครื่องปั่นเบอร์มือสองนะครับ ส่งมาให้หน่อย ผมก็ใช้แค่อีโต้เก่าๆนะครับ สับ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 แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักเอาขี้ไก่ใส่ อย่าลืมนะครับ ใครมีจุลินทรีย์อะไรก็ใส่เข้าไป ยกเว้นน้ำไม่ต้องใส่ เราอาศัยความชื้นจาก ขี้ปลาพวกนี้จากเศษปลาพวกนี้นะครับ แล้วก็จาก เนี่ย ผักชยาคุณภาพสูงมาก แล้วก็ ยอดกระถินนะครับ ผสมผสานกันเข้าไป เพราะอะไร เพราะว่า เราหมักพวกนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องใช้เวลา 10 วัน 20 วัน 1 เดือนอยู่แล้วนะครับ เมื่อ 10 วัน 1 เดือนแล้วเนี่ย มันย่อยแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่แค่พวกพืชอย่างเดียว มันก็ได้ธาตุอาหารแค่จากพืช ซึ่ง บอกตามตรงนะครับ ยังไงเสียนะครับ มันก็ยังสู้พวก ซากสัตว์พวกนี้ไม่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันดีกันคนละแบบ มันดีกันคนละแบบจริงๆ อันนี้ก็ดีอีกอย่าง อันนี้ก็ดีอีกอย่าง ยังไงเราก็เสียเวลา1เดือนอยู่แล้วนะครับ เราหมัก1เดือนผ่านไปให้มันได้ตัวนี้ด้วย นะครับ ให้มันได้พวกซากพวกนี้เข้าไปด้วย ผสมกันเลย ไม่ต้องแยก นะครับ เวลาที่เราเอา2อย่างนี้ผสมกันเนี่ยมัน กระบวนการ ที่เกิดการหมักการย่อยสลายเนี่ยมันจะไวขึ้นมาก ดีกว่าหมักแค่พวกเศษพืชนี้อย่างเดียว หมักเศษพืชนี้อย่างเดียวนะครับ มันก็ย่อยก็จริงแต่ว่า ถ้ามีพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ1เพิ่มประสิทธิภาพ2กระบวนการหมักนะครับจะไวขึ้น จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ นี่ <coughs> ใส่ทั้งพวกซากสัตว์ แล้วก็พวกพืชเข้าด้วยกัน อย่าไปแยกนะครับ แต่ใคร อยากจะแยกก็แยกนะครับ ไม่ได้บังคับ แต่สำหรับสูตรของผมนะครับ ผมไม่แยก ผมเอา2ตัวนี้นะครับ ทั้งภาคของสัตว์และภาคของพืชเนี่ย ผสมรวมกัน มีหลายคอมเมนต์ที่ถามว่าบดก่อนจะดีไหมบดก่อนนี่สุดยอดมาก บดเข้าไปเลยนะฮะ ใครมีเครื่องบดนี่บดปั่นเลย การบดการปั่นก็คือกระบวนการย่อยอย่างหนึ่ง เพียงแต่เป็นการย่อยหยาบนะครับ ยังไม่ใช่การย่อยละเอียดระดับย่อยนาโน ไม่ใช่ย่อยระดับโมเลกุลเล็กๆนะครับ เราบดหยาบให้มัน ใช้เครื่องบดใช้มีดสับเนี่ยเป็นการย่อยสลายแบบหยาบๆ ส่วนหน้าที่ในการย่อยสลายเล็กลงไปอีกก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหนอนที่มันจะกิน แล้วก็ขี้ แล้วก็เยี่ยวออกมาส่วนที่เล็กลงไปอีกนะครับก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์ เราอาศัยหลายๆทาง บวกทั้งอุณหภูมิความร้อนเราอาศัยทุกอย่างจริงๆแล้ว ในกระบวนการย่อยสลายในธรรมชาติมันรวมๆพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราไม่เคยหาคำตอบมันเท่านั้นเองนะครับ เนี่ย รวมกันเข้าไปเลยนะครับเนี่ย หมักรวมกันเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ผมหมักของพวกนี้1 เดือนแล้วนะครับสภาพมันเป็นยังไงนะครับที่ถ่ายให้ดูนี่ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำผมทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในถังเลยนะฮะ บาดนี่มาดูนี่นะครับ แสงมันจะแรงหน่อยนะแสงตอนเย็น นะครับ นี่คือถังหมักที่ผมเอา อะไรบ้างจะบอกให้ ในถังหมักนี้นะครับจะมีพวกเศษขี้ปลานะครับ ขี้ปลา มีขี้ปลามีไส้ปลา มีต้นกระถินตอนนั้นผมยังไม่ได้แยกส่วนต้นกระถิน พอมาเห็นในถังเลยว่าถ้าเราตัวอ่อนๆมาใส่เนี่ยมันจะย่อยดีกว่า แล้วก็มีผักชายา คะน้าคะเนื้อต้นอะไรก็ว่าไปนะฮะผักชายาใครมีผักผงชูรสเอามาใส่ แล้วก็ผม มีต้นผักโขมนะครับผักโขมใส่นี้เข้าไปด้วย ในนี้จะมีผักเขียวอยู่3ผักมีชายามียอดกระถินมีใบกระถิน แล้วก็ มีผักโขม3ตัวนี้บวกกับ พวกเศษขี้ปลาเขียงปลานะครับเป็น หลายอินวันนะครับไม่ใช่แค่ 2-3 อย่างในหนึ่ง มีอะไรผมก็อัดใส่เข้าไปอัตราส่วนในการใส่ ไม่มีนะครับ มีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อย นะครับวิธีการใช้ค่อยว่ากันนะครับนี่ ถามว่าเฮ้ยใส่ปลาเท่าไหร่กี่กิโล ใส่ ผักไปกี่กิโล ทำมั่วๆอย่างเราจะต้องไปวัดไปตวงทำไมนะครับ ไม่ต้องหรอกมีอะไรใส่เยอะก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเราสับได้ก็สับ ถ้าเราบดปั่นให้ละเอียดได้มันจะดีกว่านี้นะครับตอนนี้เนื้อมันเริ่มยุ่ยเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเราปั่นให้ละเอียดได้โดยใช้มูลเหล็กหรือใช้เครื่องบดที่เป็นใหญ่ๆหน่อย ให้มันเป็น เนื้อ ครีมเลยนะครับยิ่งดีนะฮะ ส่วนน้ำที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ดู สีสวยไหม ที่ผมบอกไม่ใส่น้ำแต่ทำไมดันมีน้ำ แต่สีสวยไหมฮะ สีแดงสวยเลยนะครับ เป็นน้ำจากเนื้อปลาแล้วก็น้ำจากพวกผักพวกนี้นะครับมันออกมานะฮะ ฉะนั้นน้ำตัวนี้ เข้มข้นมาก นะครับ1 เดือนนะครับนี่คือเป็น1 เดือน ลองย้อนไปดูคลิปที่ผมลงให้ดูนะครับผมลงไว้ ถ้าดูอายุคลิปก็จะประมาณ1 เดือนนะฮะ นี่1 เดือนผมเอาปุ๋ยหมักของผมไปใช้งานแล้วนะครับ ผมไม่รอ3 เดือน นะครับส่วนใครที่ศาสตราจารย์หลายคนว่าต้องหมัก3 เดือนถึงจะใช้ได้ ถ้า ไม่รีบใช้ก็3 เดือนครับ อาจารย์ใหญ่หลายท่านบอกให้1 ปีนู่นใช้ได้ โอเค1 ปีก็รอได้นะครับถ้ายังไม่รีบใช้ก็หมักทิ้งๆไว้นะครับไม่ได้ ถ้าไม่รีบนะฮะแต่ผมมันต้องใส่ต้นพืชผมละ1 เดือนผมใช้เลยผมไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะครับใช้แล้วเป็นไงก็งามนะครับ ดูน้ำนี่ถ้ากินได้จะสดเลย นี่นะครับนี่คือ ปุ๋ยอินทรีย์ อายุ <coughs> 1 เดือนนะครับที่หมักเอาไว้ มีซากปลา มีไส้ปลามี ผักขมผักชายาแล้วก็ ใบกระถินนะฮะรวมกัน ได้เป็นแบบนี้เลยส่วนใครบดได้เนื้อจะสวยกว่านี้นะฮะ เนื้อจะสวยกว่านี้เนื้อจะไม่หยาบแบบนี้เนื้อหยาบแบบนี้ยังทำขายไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื้อไม่สวยคนซื้อเขาจะชอบดูเนื้อสวยๆ กลิ่นดีๆนะครับ กลิ่นตอนนี้เดี๋ยวดมให้ดู ไม่ค่อยเหม็นนะฮะ เหม็นนิดหน่อยแต่แก้ได้ เรื่องแก้นะครับโปรดติดตามนะครับผมไอ้เรื่องแก้กลิ่นเนี่ยผมจะทำให้ดูเลยแต่มันเป็นความลับนะครับ มันเป็นความลับนะครับ นี่นะครับ ฉะนั้น เวลาที่เราดูท่านปรมาจารย์ที่ทำให้ดูใน YouTube ทั้งหลายนะ ควรจะประยุกต์ อย่าเถนตรงแบบโอ้เขาทำยังไงก็ทำตามอย่างนั้น ถ้าเราจะเสริมจะเพิ่มจะเติมวิธีการที่ดีกว่า นะครับก็ควรจะทำนะครับ มันจะได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนี่ต้นผักชายาที่ผมใส่เข้าไป นี่กระถินก็อยู่รอบๆนี่แหละครับ วัตถุดิบที่ผมใช้จะอยู่รอบๆแปลงนี่แหละฮะ จะไม่ใช่วิธีการดันด้นไปซื้อไปหาที่อื่นมีอะไรในแปลงของเราให้เราดูอะไรมีคุณค่าให้เราเอามาใช้ นะครับ นี่ แปลงพริก แปลงที่2นะครับ บาท กราบสวัสดีเด้อ นาจองโตยัวกระติมเทศนี่ทำไมเราเรียกกระติมเทศ นะครับ นี่ យកទៅធ្វើជាក៏ลองយកទៅធ្វើបាទ អ្នកស្រុកអ្នកស្រែយើង ส่วนไอ้นี่ไม่ใช่กระติมเทศนะครับ ผมปลูกเอาไว้เพราะว่าแม่ผมแล้วก็พ่อตาแม่ยายเนี่ยเขาเอาไปกินแก้เบาหวานนะครับ ลดความดัน เขาบอกเขาได้ผล ผมก็เลยปลูกให้ ส่วนผมเมาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ได้กิน បាទ ក្រាបสวัสดี แมวบางปูน กรุบกรุบគ្នា។